ไปขี้ใส่หัว คนเหล่านั้นหรือเปล่า หรือว่าลุงพลเอา ตีนเนี่ยไปเหยียบหน้ามันอยู่หรือเปล่านะครับแต่ละคนเนี่ย จากชาวบ้านนะครับธรรมดานะครับ ที่หากินนะครับหาเช้ากินค่ำ เลี้ยงดูปูเสื่อครอบครัวตัวเองญาติมิตรสหาย ในหมู่บ้านในชุมชน อย่างเท่าเทียมกัน อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย พอมาเป็นคดีความ จากการสงสัยมาจากเหตุอะไร ทำไมต้องสงสัยลุงพล กลัวคดีเงียบ กลัวตำรวจไม่ทำคดี กลัวทุกอย่างมันเงียบ ก็เลยต้องสงสัยลุงพล คน รักใคร่เอ็นดูหลานเขา แล้วเป็นไงล่ะความระยำตำบอลที่มันมีอยู่ในใจความอิจฉาริษยาที่มันเกิดมา ตั้งแต่กำเนิด พ่อแม่ไม่ได้เป็นคนเอาให้ พวกมึงยัดเยียดความอิจฉาริษยาไว้ในหัว มึงรู้ดี กูก็รู้ไม่ใช่ว่ากูไม่รู้ กูเป็นเขยที่นั่น กูรู้ว่าสันดานพวกมึงเป็นคนยังไง กูถึงได้ออกไปอยู่กับลูกกับเมีย โดยที่ไม่สนใจเลยว่าพวกมึงจะอยู่ยังไง ต่างคนต่างอยู่ เป็นญาติกันดูแลเท่าที่ดูได้ กูเคยไปคิดอิจฉาพวกมึงไหม พวกมึงออกรถยนต์ ขับขี่ไปนู่นไปนี่นั่นกูเคยขอพวกมึงไปนั่งไหม กูไปธุระกูไปรับจ้างรถคันอื่นไป เพราะพวกมึงไม่เคยเห็นกูเป็นญาติ และกูก็ไม่เคยไปลำบากกับพวกมึง ไม่เคยไปเบียดเบียนพวกมึง กูดิ้นรนสร้างครอบครัวกูมา ด้วยน้ำพักน้ำแรงที่กูทำได้ กูไม่เคยไปขอร้องพวกมึงเลย แล้วทุกวันนี้มึงจะมาอิจฉากูทำไม ทำไมพวกมึงไม่ แสดงความ ดีใจ ที่เห็น พี่เขยกับพี่สาวเนี่ย มีฐานะที่ดีขึ้น ไม่ต้องลำบาก ทำไมความอิจฉาริษยาพวกมึงมีมากเหลือเกิน พวกมึงจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไร ที่พวกมึงบอก มีซีดงซีดีอะไร17 นาทีเรื่องอะไร การขออนุญาตเหรอ เนี่ยวันนี้มึงรู้แล้วว่ากูเป็นยังไงเวลากูพูดอะ การทะเลาะ คนในครอบครัว ไม่ใช่ว่ามีแต่ครอบครัวลุงพลป้าแตนที่ทะเลาะกันครอบครัวพวกเราอ่ะอยู่ด้วยกันเป็นตั้งหลายครอบครัว ต่อมความอิจฉาพวกมึงน่ะมันมีเยอะในตัวพวกมึงน่ะ กูก็เพิ่งเห็นเนี่ย ตระกูลนี้แหละ กูก็เพิ่งเห็นตระกูลนี่แหละ ป้าแตนแบบเปรียบเสมือนกาในฝูงหงส์ เปรียบเสมือนหงส์ในฝูงกา มันดีแล้วที่ป้าแตนออกมา เพราะอะไร ที่ป้าแตนออกมา ไม่ใช่ว่าป้าแตนจะลืมแม่ลืมพ่อ เนี่ยกูเป็นเขยเนี่ยกูซื้อบ้านน็อกดาวน์ให้พ่อเขยกูอยู่พ่อตากูอยู่เนี่ย สุดท้ายพวกมึงก็อยากได้เอาไปเป็นสมบัติ พวกมึงจะเอาไปทำไม บ้านไม้หลังเก่าๆหลังไม่ใหญ่ด้วย แค่บ้านน็อกดาวน์พวกมึงยังอยากได้เลย ปัญญาพวกมีอ่ะปัญญาพวกมึงมีทำไมพวกมึงทำมาหากินอย่างอื่น มึงด่าลุงพลป้าแตนมา2 ปี 3 ปี ด่าเพื่อให้ได้รายได้จากการทำ YouTube คนแล้วคนเล่า บางคนได้พอแล้วก็ออกไป อยากกลับมามีแสงอีก มาพูดเรื่องซีดีอีก ซีดีที่มันบันทึกเสียงน่ะกูบอกให้ก็ได้ มันเป็นการเข้าใจผิดเรื่องการทำ กลุ่ม เศรษฐกิจพอเพียงครอบครัวต้นแบบ30 ครัวเรือน แค่การทะเลาะวิวาทแค่นั้นมึงก็จะเอามาเป็นหลักฐานหลักฐานอะไรมันเกี่ยวกับคดีความที่ไหน เล่นกันจังไอคอนเทนต์ซีดีเนี่ย น้าต่ายก็อยู่ในเหตุการณ์ เพราะอะไรเพราะมันเป็นหนึ่งในคู่ความ ในเรื่องราวเรื่องนั้น มีใครบ้างล่ะมีแม่ยาย มีน้าอีก2 คน น้าตาย กับน้าแต่ สมัยนั้น ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงไม่ใช่ญาติกันแล้ว แสดงว่าคงจะไม่เป็นญาติกันอีกแล้วคุณแม่ แสดงว่าชาตินี้จะไม่เผาผีกันเลยใช่ไหม ที่ออกมาพูดทุกวันทุกวันเนี่ย พูดแซะอยู่ทุกวัน แม้กระทั่งเรื่องไอ้นิกกี้ ไอ้หมาตัวสีเทามึงไปเอาลูกหมามาจากบ้านกวนบุญน่ะ เพราะมึงกลัวลูกมึงไปเล่นกับไอ้นิกกี้อ่ะ เด็กมันจะรู้ภาษาอะไร มึงรู้ได้ไงมึงเลี้ยงหมาโตมาแล้วหมาน่ะ เด็กมันโตมากับหมา ทำไมหมาโตขึ้นแล้วมันจะโตตัวเท่าคนหรือไง พวกมึงกลัวอะไรกูถามหน่อยดิพวกมึงกลัวอะไร มึงกลัวความจริงมันเปิดเผยหรือไง มึงเป็นพ่อเป็นแม่กัน เลี้ยงลูกภาษาหาอะไร วันๆเอาแต่ทำงาน ปล่อยให้น้องอยู่กับพี่สาวเพียงลำพัง มีพ่อแม่ที่ไหน อ้างตัวตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่แล้วปล่อยให้ลูกตัวเองอยู่กับพี่สาวโดยลำพัง พอเกิดเหตุไม่คาดคิด ไม่คาดฝันมึงก็มาโยนความผิดให้พี่เขย กับพี่สาว พวกมึงทำถูกแล้วเหรอ มึงทำให้สังคมเขาแก้เขารู้ผิดรู้ชอบไปถึงไหนแล้ว พี่เขยกับพี่สาวต้องมาหาค่าทนายความ จนเท่าทุกวันนี้ สู้มา2 ปี 3 ปี มึงคิดว่าชีวิตลุงพลป้าแตนน่ะ มันอยากมีคนเป็นหรือไง กูถามตลอดว่าใครอยากเป็นลุงพลป้าแตนไหม หยิกเนื้อมันก็เจ็บเนื้อ คนเราน่ะมีเลือดเนื้อเชื้อไขไม่ต่างกัน ถ้าครอบครัวไม่ระยำจริงๆอ่ะญาติพี่น้องมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก ถ้ารักใคร่กลมเกลียวกันน่ะ ทะเลาะกันทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะความอิจฉาริษยาเหรอ สืบพยานก็จบแล้วรอแต่คำสั่งศาลคำพิพากษา31 ตุลามึงค่อยพูดก็ได้ ลมหายใจมึงยังมีเก็บไว้ก่อน ยังไม่ตายวันนี้หรอก ลูกมึงตายมึงก็คงไม่ตายตามลูกมึงไปหรอก มึงยังมีลมหายใจอีกหลายปี นะมึงยังจะทนเห็นกูอีกเยอะ มึงทนดูความร่ำรวยของลุงพลป้าแตนไปแล้วกัน มึงอย่าเพิ่งตายแล้วกัน ครอบครัวพวกมึงอย่าเพิ่งตายจากโลกนี้ไปแล้วกัน ครอบครัวมึงอ่ะที่เป็นครอบครัวผู้สูญเสียมึงอย่าเพิ่งตายแล้วกัน มึงอย่าเพิ่งป่วยตายแล้วกันมึงอย่าเพิ่งตรอมใจตายแล้วกัน มึงให้อิจฉาเข้าไปในกระดูกดำมึงน่ะ มึงทำให้สังคม เขาสับสนไปหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้าน ทุกวันนี้คนเขาก็ยังดูพวกมึงอยู่ ที่กูเงียบไม่ใช่ว่ากูไม่รู้สึกรู้สาอะไร กูไม่อยากพูด เพราะมันไร้สาระ แต่พวกมึงอ่ะอยากให้มีสาระ สติลุงสติสติครับพูดเต็มๆครับสติไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับ ลุงมีสติมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่กราบเท้าแม่นะครับ ถ้าลุงพลไม่มีสติคงยืนไม่อยู่ไม่ได้เท่าทุกวันนี้นะครับ คนศีลไม่เสมอกันเขาจะไม่เจอกันหรอก ทุกวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลก มาให้กำลังใจคนดีอย่างลุงพลป้าแตน เขามองเห็น คนไหนดีคนไหนชั่วเขาดูออก นี่พวกมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่า คนไหนดีคนไหนชั่วครอบครัวไหนดีครอบครัวไหนชั่ว มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนปากหมา ดีมาก็ดีกลับ ถ้าครับมาก็ครับกลับ ถ้าเหี้ยมากูก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันแหละ ถามหน่อยความสะใจพวกมึงเนี่ย แค่ได้แซะ แค่ได้พูดถึงวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะ พวกมึงกลัวตายหรือไง มึงจะตายหรือไงมึงไม่พูดถึงอ่ะ มึงจะตายหรือไง ครอบครัวมึงจะไม่มีชีวิตอยู่หรือไงถ้ามึงไม่พูดถึงน่ะ ต่างคนต่างอยู่ นะ ไม่ต้องมา จุดไฟสุมไฟนะ ถ้ามีเหลืออดจริงๆกูไม่พูดหรอก อ๋อกลัวอดตาย กลัวไม่มีจะแดก ถ้าไม่พูดถึงลุงพลป้าแตนเนี่ย ไม่มีคนเข้าไปดู ไลฟ์สดขายของก็ดู100 200มึงก็เอาของถูกมาขายสิ มึงอยากให้คนซื้อ มึงขายผ้าคามผืนละ800 900คนพ่อคนแม่มึงจะมาซื้อไง อยากมีรายได้ก็สินค้าที่มีคุณภาพราคาถูกมาขายสิ เขาจะได้ซื้อให้ อย่างสินค้าลุงพลป้าแตนเนี่ยคุณภาพครับ เกิน 100% แต่กูพูดอะไรไม่ได้ ต้องเอาไปใช้เองถึงจะรู้ FC ท่านใดอยากเห็นนะครับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนซื้อไปใช้เลยครับ นี่ดูหน้าลุงพลไว้เนี่ย ใช้สินค้าตัวเองทุกวัน ไม่เคยอวดอ้างสรรพคุณ มีแต่ทำให้ดูทำให้เห็น หนังหน้ามึงอะไปดึงไว้ อย่าให้มันย่นนักเวลาพูดอะ แว่นหนาๆจะถอดออกให้เขาเห็นเบ้าตามึงนั่นน่ะ เนี่ยเปิดหน้าคุยอย่างกูนี่ ไม่ต้องมีอะไรมาบดบังน่ะ หล่อจนมึงอดใจไม่ไหวแล้วกูว่าเนี่ย มึงอยากเห็นว่าบักอร่อยกูเนี่ยนะ ของผัวมึงก็มีมันไม่เหมือนกันหรือไง ทำไมมึงพูดหากูจังเลยเนี่ย ฮะ ทำไมมึงกลัวกูใหญ่ยาวกว่าหรือไง อยากลองมันเถอะ มึงอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวกูจะจัดให้
ไม่ลงคลิปนี้ลง
อ้าวป้าแตนมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โทษโทษครับโทษครับ โทษครับ
กูไม่ลงคลิปนี้กูดู
เห็นไหม พอพูดเรื่องนี้เมียกูมาเลย
ให้กับแม่ ของคนอื่นเดี๋ยวจะบอกเหตุผลก่อนนะ คนเราเนี่ยถ้าเป็นลูกสะใภ้ที่ดีเป็นลูกที่ดี ผู้หญิงเราแต่งงานออกไป แต่งงานออกไปค่ะทุกคน พ่อแม่มักจะสอนเสมอว่า พ่อสามี ก็เหมือนพ่อเรา แม่สามีก็เหมือนแม่เรา แม่เราก็เหมือนแม่สามีพ่อเราก็เหมือนพ่อสามี ใช่ไหมคะทุกคน FC ที่เข้ามาดูตรงนี้เนี่ยเวลาแต่งงานออกไป เวลาผู้หลักผู้ใหญ่เขาผูกแขนข้อมือหรือว่ารดน้ำสงน้ำสังเนี่ยเขาพูดอย่างนี้ไหม เขาพูดอย่างนี้ไหมคะ นอกจากว่า ไอ้คนที่เขาแต่งงานออกไปแล้วเนี่ย เขาจะไม่เอาหูใส่เลย เพราะว่าอะไร เพราะเขาไม่ชอบแม่ผัวไง ไอ้คนที่บอกว่ารับไม่ได้ที่ป้าร้องเพลงค่าน้ำนมให้กับย่าหรือช่วยลุงร้องเพลงค่าน้ำนมให้กับย่าเขาไม่ชอบ เพราะอะไรคะทุกคนเพราะเขาไม่ถูกกับแม่ผัว ไปถามเขาดูนะไอ้ FC ที่ดูเขาอยู่น่ะเม้นเข้าไปถามเขาเลย แม่ผัวน่ะมันเคยดูแลไหม มีอาหารมีอะไรดีๆเอาไปให้เขาไหม หนี้สินที่เขากู้มาให้เนี่ย ได้ไปช่วยใช้เขาหรือยัง แม่ผัวน่ะกู้มาให้เนี่ย ตอนนี้ เขาทำงานงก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 ใช้หนี้ให้ลูกชายตัวเองให้ลูกสะใภ้ตัวเอง เอ้ยมันเคยไปดูแม่ผัวหรือเปล่า ก็เพราะอย่างนี้ไงมันถึงรับไม่ได้ มันถึงรับไม่ได้ที่ป้าร้องเพลง ค่าน้ำนมเนี่ยให้แม่ผัวตัวเอง ก็เพราะมันไม่เคยทำอะไรให้แม่ผัวตัวเองเลยไง มันจะไปดูใครล่ะก็ดูตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าผัวมันก็หน้าโง่ เมียเหี้ยๆอย่างเงี้ยมันยังยอมมันอยู่ได้ยังไง เมียที่ไม่รักแม่มึงเลยเนี่ย ฮะ มึงทนเห็นแม่มึงลำบากงกงกงกแล้วมึงกับเมียมึงนั่งดื่มเหล้าทุกวันทุกวันเนี่ย นะ ปลูกโน่นปลูกนี่บ้านหลังใหญ่หลังโตมีรถขับ แม่มึงไปหารับจ้างอยู่เนี่ย มึงหยิบยื่นอะไรให้แม่มึงบ้างเมียมึงที่มึงอยู่ด้วยเนี่ย เคยหยิบยื่นอะไรให้แม่มึงบ้างไอ้ผัวนี่มึงดูหรือเปล่า เมียเหี้ยอย่างนี้เนี่ย ถ้าป้าเป็นผัวนะป้าเตะมันเข้าป่าไปแล้ว มาฟังนะคลิปเนี้ยน่ะเชื่อว่าไลฟ์นี้มาฟังแน่นอนเพราะว่าป้าโพสต์ลงในชุมชนแล้วว่าป้าจะไลฟ์ และอย่าบอกว่ารับไม่ได้อีก เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันสมเหตุสมผลแล้ว เคยซื้อทอง ให้แม่ที่เบ่งเราออกมาซื้อให้ได้ใส่ ซื้อให้เท่ากันด้วย แม่ก็ได้ย่าก็ได้ ของย่าเนี่ยนะยังเก็บไว้ในตู้แต่ของแม่กูเอาไปขายให้ใครก็ไม่รู้เอาเงินไปใช้แล้ว แล้วกูควรจัดให้ไหมล่ะ แล้วอย่าบอกว่ารับไม่ได้นะ ทองที่ซื้อให้เนี่ยยังอยู่ไหมล่ะเอาไปขายแล้วขายให้ใคร ขายไอ้หมาหน้าแหลมเนี่ยที่มันไม่มีปัญญาไปหากินอะไรเลยเกาะพ่อเกาะแม่กินอยู่นั่น วันๆมีแต่ด่าคนโน้นด่าคนนี้หาแต่เรื่องให้ปวดหัว แต่ก็ยัง ยอมมันอยู่ ยอมแล้วยอมอีก ถึงป้ามีทอง10 รถป้าก็ไม่ให้ พอให้แล้วมันก็เอา ไอ้นั่นก็ผานอีก มันสมควรร้องเพลงแบบคำผานนะไอ้พวกนี้เนี่ย แล้วจะมาทวงทำไม ทุกวันนี้ สู้กับอะไรหัวปักหัวปั๊มอยู่ เอาอะไรมาให้ สายเลือดเดียวกัน สติกเกอร์ป้าอ่านไม่ทันนะคุณขอบคุณมากนะคะทันตะวันขอบคุณแทนป้าด้วย สิ่งที่ป้าเจอในวันนี้ปี2 ปีมาเนี้ย ครอบครัวไม่ลืมหูลืมตาอะไร มึงเริ่มสงสัยตั้งแต่ใครบอกให้สงสัย คนในครอบครัวรู้ดีหมดเลย ใครบอกให้พูดออกสื่อให้สงสัยลุงพล จนครอบครัวก็ต้องระหกระเหินมาอยู่ที่สกลนคร มาอยู่วานอน ฝ่าคดีฝ่า สารพัดสารเพ ที่คนที่เป็นสายเลือดเดียวกัน ยัดเอามาให้ใส่เอามาให้ คุณรู้สึกอะไรหรือเปล่า แล้วเราแค่ร้องเพลงค่าน้ำนม วันเกิดลุงพลวันเกิดเนี่ย เป็นเดือดเป็นร้อน เรียกร้องความ ไม่พอใจ เรียกร้องความอะไรเรียกหาพ่อหาแม่มึงไง มึงดูสิเนี่ย คือสองผัวเมียเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย มึงสงสัยตามที่คนให้บอกให้สงสัยจนเป็นข่าวเป็นคราวจนนำมาเป็นการจับกุมจนมีคดีความ เพราะไอ้สันดานที่มันเห็นแก่ตัวของพวกมึงนั่นแหละ ว่าจะไม่พูดว่าจะอดทน ให้มันเลยวันนั้นก่อน แต่ก็เห็นว่าไอ้สันดานพวกนี้เนี่ย มันไม่เคยหายไปเลย ในเมื่อตัดขาดไปแล้วมันจะมาเรียกร้องทำไมรับไม่ได้ทำไม ในเมื่อคนที่เบ่งออกมาเนี่ยยังไม่เห็นความสำคัญ ของไอ้คนที่ไปร้องเพลงค่าน้ำนมเลย เบ่งออกมารู้จักว่านิสัยใจคอไม่เคยทำร้ายใคร คนที่เบ่งออกมาเนี่ย รู้เลยว่าเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตมันไม่เคยทำร้ายใครเลย ในครอบครัวมีแต่ยอมมีแต่ถอย จนน้องๆเนี่ย เห็นว่าเป็นคนโง่ เห็นว่าเป็นคนที่ไม่รู้ทัน คนอื่นๆเป็นคนที่สมองช้า แต่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่ยอม ไม่อยากจะมีเรื่องมีราว ถ้าเลี้ยงลูกมา ตั้งแต่เล็กจนโต ต้องรู้สิว่านิสัยใจคอใครต่อใครเป็นยังไง ลูกแต่ละคน คือไม่ได้อยากจะว่าให้ บุพการีหรืออะไรไปถึงโน่น แต่ขอสักนิดละกัน นี่เมื่ออยู่กันคนละที่แล้ว แม่อยู่กกอกให้เห็นให้อะไรพวกเนี้ย วันก่อนเนี่ย สั่งโอวัลตินกับไมโลเนี่ย ไปให้แม่นะ2 ลังอย่างละลัง ใจ อีกแบบหนึ่งก็เลย ซื้อไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เอาไปให้อยากให้บำรุงร่างกาย พ่อแม่นกยกไว้เหนือหัว เอาจริงๆนะ จัดงาน คืองานหมอลำเนี่ย ประกาศอยู่แล้วว่า FC เป็นคนจัดให้เจ๊ต้องการจัดมีเวทีหมอลำขึ้น จริงๆของเรามีแค่ตักบาตรธรรมดา เวที FC จัดให้ มันคงจะดูยิ่งใหญ่จนคนเขา อยู่ไม่สุขอยากให้พูด
เวลาอยู่กับคนที่รู้ค่าเนี่ยคุณค่าเราเนี่ยยิ่งขยายเลยนะแต่ถ้าหากเราเนี่ยมีคุณค่าแต่ไปอยู่กับคนที่เขาไม่รู้ค่าในตัวเราเนี่ยมันจบเลยนะจ๊ะคุณค่าเราเนี่ยยังอยู่ครบนะมันอยู่ที่ว่าเราอยู่กับคนที่เห็นค่าเราหรือไม่รู้ค่าเรากันแน่